ใจ สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับการแนะนำ
ไปนอน
พูดสิ
พูดดิ
พูด วันนี้นะคะตั้นกลับมาแล้ว เราก็เลยมาเรียนกันที่ปักธงชัยนะคะ เราดูเรามาดูกันนะคะว่า ทุกคนเขาทำอะไรกันบ้าง
ผมตั้ง ซูมปากหน่อย ตากระโดดเรื่องเลย
กลัวกลัว
น่ารักจัง
หาหัดหัด
คนไทยน่ารักจังเลย โอ้โห
เหี้ย
มีรูจมูกด้วยอ่ะ
เอาพ่องไม่มีรูจมูกแบบนึงโอ้ปลาตัวใหญ่มากเลย โอ้ขอซูมหน่อย
โอ้คุณรู้สึกไงบ้างคะที่ได้กลับมาเมืองไทย
ปลื้มปิ่มครับเป็นเพื่อนปลื้มปิ่มเห็นเพื่อนมีความสุข กินเหล้าเพื่อนบางคนก็ไม่จ่ายตังค์
อ๋อขอดูการแต่งตัวนะคะวันนี้ เสื้อลายเขียดและกางเกงลายเขียดเหรอคะ
ตอนนี้มาตีมคอคนทำงานครับ เพื่อนกำลังก่อไฟดู happy
เอาไปนี้ต่อไปได้ไหมอ่ะ เอาไปเป็นเชื้อ
นี่นี่นี่
ก็ละเอียดไวมึงดู เอ้ามึงจะยากยังไงมันละเอียด
ไม่ไม่ไม่
มันละเอียด มึงฟังกูพอถ่านมันเล็กอ่ะมันก็ติดไฟง่ายพอมันติดไฟง่ายมันก็ลามไปอันอื่นง่าย
ไม่ไม่มันเล็กไปไหม
ทฤษฎีอะไรของมึง
ทฤษฎีการจุดไฟของกูนี่แหละ
ขวดเดียวหรือสองขวดมีใครกิน
เพลงประกอบแม่งได้เหรอ ขอบคุณค่ะ รีวิวของกินค่ะ แล้ว
คุ้มแล้วแต่คน
เขาจุดไฟได้
เออ
ดีใจด้วยนะคะ
ปากไปไหมล่ะ
เป่าด้วยไม่กล้าเป่า
เอาเป่าเป่า เฮ้ยเป่าแท็กซี่พี่เวย์แท็กซี่พี่เวย์เป่า เดี๋ยวหน้ามืดไม่เป่าด้วย ยิ่งกว่าจ้ะ มึงวินแล้วแบบ
โอ้ยร้อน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 
Desmond has a barrow in the marketplace. Molly is a singer in a band.
ไอ้สัตว์ หิวปลาป่ะหิวปลาป่ะ
หิว
เราคนนี้หิวปลาไหม
สารมาก
พอเขาย่างมาเนาะประกาศแบบนั่ง ตกได้ปลาดุกตัวหนึ่งใช่ไหมแล้วเราอ่ะ ก็จะย่างกินกัน มีคนอยากกินกับกูเว้ย
ขาวอยากกิน
แล้วก็จะมีฝ่ายทำมาเว้ยอีนี่
ธรรมะ
บอกให้ปล่อยไป
ปล่อยปล่อยมันไป
สงสารมากไปปล่อยมันดี
อันนี้คือหน้าฝ่ายอธรรมนะฮะนี่หน้าฝ่ายธรรมะ แต่เขาน่ารักนะ สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนมาตกปลากัน รายการตกปลาพลาเพลิน เฮ้ย
อีกแล้วเหรอ
ตอนนี้พี่อองใช้เหยื่อชื่อว่าแคลเซียมไมโดเนต
มาเป็นวิทยาศาสตร์เลยที่
เอาปลาต้องได้รับสารอาหารไง
อันนี้ไทยบ้านทัวร์ไหมนี่ใช่ไหม
อันนี้อันนี้เป็นพวกเหยื่อปลา อันนี้เหยื่อ อันนี้เหยื่อ ตัวใหญ่อะ
ทำไมชอบแย่งกูอ่ะ
หิว โอ้โหแน่นเลยเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเลยอะ
โอ๊ย
ผมตั้งตกเบ็ด นี่ เรื่องการเกี่ยวเบ็ดนี่ให้เขาเป็นเลิศแต่ก็แต่ก็พลาดทุกครั้ง เฮ้ยมึงตกเป็นไหมนี่
มันพันหมดแล้ว
ทำไรอ่ะ
แม่งตกปาก ตกปลาจนปากเหมือนปลาแล้วอีดิวเต้นนี่นี่ที่ โอ้โหที่งานละวันนี้พี่เสกโลโซมาพัดไฟให้เลยไง ทุกคนหันมาหน่อยจ้าทุกคนทุกคน นี่
พี่เสกพี่เสกพี่เสก โอ้เย
โอ้ย
เป็นไรอ่ะ มึงว่าพี่ปอเหมือนใครเอ้ยปะเต็บปะเต็บปะเต็บ
และมากับปอยฝ้ายมาลายพร เงึกเงึกงักงักมันเป็นเงึกเงึกงักเฮ้ โอ้ เฮ้ยงานนี้มีแต่ดารามาเนี่ย
แฟนคลับค่ะแฟนคลับ
แฟนอันนี้แฟนคลับแฟนคลับ
แฟนคลับ
สาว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 
เชียร์มาเชียร์ปอยฝ้าย
เป็นแก๊ง
เย้
และพี่ก้องนูโวของเรา ผมเลือกคุณ ทำไมเดอะไวท์ปีนี้คุณไม่ชนะครับ วันนี้ไม่ชนะมามาเที่ยวปล่อยความ ไอ้โจ้
ใส่เสื้อรัดชิบหาย
เออเหมือนเกย์ขาแม่งก็ทางไอ้เหี้ย
เดี๋ยวปากมันมาปากมันโตลงมาแล้ว
และพบกับปากเพเวอลู่ลมทึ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 ม อย่ายุ่งกับกล้องเฮ้ยปากปากมาแล้ว ปาก เฮ้ย
อันนี้รายการอะไร
นี่คือไทยบ้านทัวร์หรือเปล่า ครั้งที่แล้วหลายคนคงเคยเห็นเขาไปเต้นที่หน้าเวทีมาริอาอยู่ครับ เขาเพิ่งหายจากอาการปวดคอ นี่น่ารักอะพี่เว
มึงซูมใช่ไหม
ไม่ไม่ได้ซูมไม่ได้ซูม
กระโดดด้วยนะมาแล้วกระโดด ได้ปลาแล้ว
พี่เว สวยอะสวยสวย
ไอ้เหี้ย
ทำอะไรอ่ะเฮ้ยทำอะไร
แกพาเลยดึงลงสิพี่เบ
เวล้วงล้วง
ไอ้ตั้นมือมันเข้ากล้อง
ถ่ายรูปแบบฮิปเตอร์นะ
เออฮิปเตอร์
ดูหน้านางแบบแป๊บ
สวยอะสิ
ผู้ที่รักปลา
เคนะเคนะ
แบบ ต้นไม้โดนลิ้น จากอ่ะ เบอร์แคมเปญนี้เป็นไงบ้างคะ
ดีมากค่ะ รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นนางแบบจริงๆเลยค่ะ
เธอเปลี่ยนชีวิตฉันให้เป็นดังดอกไม้ไฟ สว่างสดใสยิ่งกว่าใครใคร
สามร้อยนะ จะคิดว่าฉัน
ไม่ให้ว่าแม่เดินออกมาอ้าวไปไหนหมด แม่แม่ให้คนงาน
เฮ้ยรู้สึกว่าปอแม่งร้องออกมาจากอารมณ์นะ
สัมภาษณ์ก่อนค่ะ
ฮะ ถ่ายปอถ่ายปอ
เอาแน่เอามึงไม่อกหักนะ
ไม่มีไม่เคยอกหัก
อย่าถ่ายกูกูอกหัก เอาโทษโทษโทษ
เอาเบียร์ เมื่อวานอ่ะกินเหล้าแล้วแบบ
ไหนซิกแพคซิกแพคหายไปไหนหมด ก่อนไปออสมีนะแมวเขาแมว
เหมือน
เหมือนพวกโรฮิงญา
พอแล้วพอแล้ว เศรษฐีไปแล้วมึงเศรษฐีไปแล้วเศรษฐีไปแล้ว
อพยพมาเนาะเฮ้ยเศรษฐีแม่งเศร้าอ่ะ
ต้องต้องต้องมองเรา
ภารกิจวันนี้คืออะไรวะ
ต้องได้อ้วกพี่โจสักกองนึงครับเดี๋ยวผมจัดจัดให้ดูกองนึง
เอาไปทำอะไร
เอามาผัดข้าวผัดมั้งไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเอาเอาขันมาลองเอาไปบูชา
วันนี้ต้องจัดสักกอง
ใส่ขวดกลับบ้าน
จัดนะกองนึง
จัดจัดเลย
พอมันกองนึงเสร็จแล้วเราคนละกอง
ไอ้ตันอะไรกอง
เฮ้ยไม่วันนี้ไม่มีอ้วกวันนี้
ไม่วันนี้วันนี้ตั้นจะนอน
ตันวันนี้ไม่นอนสองทุ่มนะเหมือนครั้งก่อน
มึงถ่ายเวลาไว้เลยกูนอนกี่โมง
เออมึงจะนอนกี่โมง
แล้วก็มาลองคาราโอเกะต่อ
ตีหนึ่งเอา
ไปตีหนึ่งสั้นไป
ตีสอง
เฮ้ยตัวลุงมาเพื่อนมา
เออให้ให้กูนอนก่อนแล้วมึงค่อยปลุกกูมาก็ได้
โอเค
เอาตีหนึ่งกันเนาะ
โอเค
อย่าว่า
จะพามาดูย่างปลาปลาย่าง
พี่เมย์ทำไมต้องแอปเสียงอ่ะ
วิแฟน
นี่โอ้ชยางกูลปลาเผา
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเราจัดการให้
ปลาไหลปลาไหล
ปลาไหลเลยปลานิล บ้าปะเนี่ย
คิดถึงปลาเผาคิดถึงชยางกูล ดูหน้าไอ้คน
ท่าเยอะตลอด
จริงๆแล้วมันร้อนมันก็เลยขยับแบบนั้น ทำเป็นปากขยเยอะตามปลาใช่ไหม
มันน่าจะ burn หน่อยนะ ดูตัวมึงอ่ะ
ปล่อยไฟ
มานี่มาใกล้ๆ
ไม่
ปล่อยไฟหล่อมาก
อยาก burn ไหมล่ะ
มึงอยากโดน burn ไหมล่ะ ปากกูใหญ่
เราไม่ได้
จัดมาจัดมา จัดจัดเลยพอมันกองหนึ่งเสร็จแล้วเราคนละกอง จัดมา จัดจัดเลยพอมันกองหนึ่งเสร็จแล้วเราคนละกอง
สบายสบายสบาย มา
จัดมา จัดจัดเลยพอมันกองหนึ่งเสร็จแล้วเราคนละกอง
ไม่ให้เธอไป ฉันสักคำแค่ไหนที่เธอต้องการ
จัดมา จัดจัดเลยพอมันกองหนึ่งเสร็จแล้วเราคนละกอง
โอ้ย ไหว
น้ำเปล่า น้ำเปล่าเอ้ยเอาน้ำมาล้างหน้าดิ
จัดมา จัดจัดเลยพอมันกองหนึ่งเสร็จแล้วเราคนละกอง
ต่อ โจไม่ว่างโจไม่ว่างต่อ
อ้วกไม่ใช่หรอ
อ้วกอ้วก
มาอ้วก
อ้วก อ้วก
เฮ้ยไม่อ้วก
ไม่อ้วก
มาอ้วกเฮ้ย
ไม่อ้วก
ให้มันอ้วก
ไม่ได้อ้วกให้มันอ้วกเว้ย
ไม่อ้วกเพื่อนไม่ได้นอนนะเว้ยคืนนี้ไม่อ้วกเพื่อนไม่ได้นอนนะเว้ยคืนนี้
ไม่อ้วกเพื่อนไม่ได้นอนนะเว้ย
ตอนนี้สถานการณ์อ้วกออกมาแล้วนะ
เป็นใส่น้ำเป็นใส่น้ำ
ใครสั่งมานะ
คนน้ำเปล่า
อะไรนะ เปล่า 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 อ้วกก่อน หมดแล้ว
ไอ้สัตว์ไทยยังไงวะ
ไม่อ้วกเพื่อไม่นอนนะเว้ยคืนนี้
เฮ้ยสิบสี่ครั้งดีกว่าว่ะ
เฮ้ยมันเลาะหัว
อยากฟังเพลงใหม่ๆบ้างว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอยากฟังเพลงใหม่ๆ
มาเรามาสิบสี่ครั้งดีกว่าเพื่อน เฮ้ย
อร่อยไหมคะ
ภูเก็ต ถึงใครใคร รัก
เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เข้ามาเข้ามาเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เฮ้ยกอดคอกันเว้ยเฮ้ยกอดคอไอ้เกษตรเข้ามา จะมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เป็นเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้ จะมีเรา เราและนาย เฮ้ยต้องจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน จะมีเรา จะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน เฮ้ยเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
อ้าวเพลงเหี้ยอะไรเพลงเฮ้ยเอาแล้วนอน นอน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 
ไม่นอนใครนอนไก่ไอ้เหี้ยจะนมไก่ไว้สัตว์
ไม่ได้นอนเลย
อย่าเก่งตอนเช้า อย่าเก่งตอนเช้าเมื่อคืนยังนอนอยู่เลย ไอ้สัตว์อย่ามายุ่ง
กระจอกว่ะไอ้เหี้ย ไม่ไหวไปนอนห้องนู้นไปนอนห้องนู้นไปนอนห้องนู้นก็ได้ นอนไปนอนห้องนู้นมีแอร์เปิดแอร์อยู่ มี
เออกูเข้าใจผมอ่ะ โอ้ยผมมึงเซ็ต ซามที่ถึงจังซาม ซาม ถามตั้งนะ
โอ้ยถ่ายอะไรตั้งแต่
ฟื้นยัง
ฟื้นแล้วปวดหัวด้วย เมื่อคืนกูนอนตีสี่ไอ้เหี้ยพวกนี้แม่งนอนตั้งแต่ตีสองแล้วพอตื่นมาก็แกล้งกูไอ้เหี้ย วะไหม
ตั้งอย่างนี้กูกระจอกนี่มาพัดเบ็ดอ่ะ
เออ ให้พรกันให้พร โอ้โห ลำโพงแตก
ซ้ำเติม หัวใจไม่เคยว่า คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ คอยอยู่เคียงข้างกันเสมอ
แดกเด็กจะแดกไหม เสียว เสียว เสียวแล้ว
มึงไม่ต้อง ตอนมึงเย็ดมึงก็เสียวนี่แหละ
เสียวแล้วเฮ้ยไอ้ห้อย
เอาเลยเอาเลย
กำลัง ไอ้กำลังฟินฟิน
อุ้ยอุ้ยยังไม่แข็งไอ้แบบ เหี้ย สู้เป็นสู้
โอ้
มึงสู้เหรอวะ
เฮ้ยมันสู้อ่ะเฮ้ย
เออเย็ดแม่
เดี๋ยวกูล็อกแขนมันไว้
ใหญ่เท่าลำอ้อยเลยมึงอ่ะ โอ้ลำอ้อยลำอ้อยไม่ใหญ่เท่ามึง
จับผิดว่าไข่มึง
แตกเนาะ
ไปเถอะไป ลกลกเก็บของเร็วไปกัน
กว่าจะอพยพ
เนียนเนียน
ไอ้ตายเจ็บ
สงสารน้องไหมวะ
เจ็บหัว ดึงดึงดึงคนดึงคนดึงคนอย่าไอ้ตั้งขอร้องอย่าดึง อย่า
โอ้ยเหนื่อยร้องอดคู่เหนื่อยทุกทรมาน
ตั้งตั้งตั้งเลียตูดดิเลียตูดโชว์ดิ
จะบ้า
ทำขนาดนั้น ทะลึ่ง
เดี๋ยวจัดให้นะครับ
จีจ้า
ของเพลงได้เพลงสตริงเพลงร็อกเพลงแดน
จีจ้าของใครอ่ะ
แบ็คเฮด
ตั้นอย่าเพชรน้อยจอ
หากใครต้องการเพลงใดนะครับขอมาเดี๋ยวโจ้จัดให้นะ
เฮ้ยเป่ามาลีครับเป่ามาลี